Bout number four this evening, both fighters weighed in at sixty-five kilograms.
ต้อนรับเข้าสู่เด็ดมวยเดือดครับวันนี้มาในรูปแบบของมันระทึกใจครับ
And from the blue corner, once again, twenty-one years of age, one hundred seventy-three
คู่แรกไปชมการชกในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัม
นี่ก็ คือโฉมหน้าของนักรบแม็กยาครับ
centimeters tall, with a professional fight record of twenty-three fights,
ดาวรุ่งจากฮังการีครับ
eighteen wins, representing Hungary. Give it up for Patrick Sana.
แพทริกซาน่า
และนักชกจากมุมแดงครับอายุสิบแปดปีครับจากขอนแก่นประเทศไทย
มาถึงนักชกไทยครับ มาจากเมืองหมอแคนขอนแก่น
สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ
อดีตแชมป์มวยรอบของช่องแปดครับ
ชกมาแล้วถึงสี่สิบเอ็ดไฟชนะ สามสิบ ขอเสียงปรบมือให้กล้าศึกเวเดอร์มวยไทย from Thailand.
นี่คือกล้าศึกเวนัมมวยไทย วัยแค่ สิบแปด ปีนะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่เกินตัวครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ก็มาเปรียบเทียบกันดูครับจากสัดส่วนครับกาศึก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แพทริก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัมเท่ากันครับ อายุนี่แพทริก ยี่สิบเอ็ด ส่วนกล้าศึก สิบแปด ครับ ประสบการณ์นี้ก็แน่นอนแล้วครับว่าเป็นกล้าศึกครับผ่านมวยไทยมาตั้งแต่เด็กๆครับ โอ้แต่ดูจากรูปทรงแล้วนี่แหม สูสีใกล้เคียงครับแพทริกได้หนาครับ
อยู่ในทีมงานของซินบีมวยไทยนะครับในตอนนั้นครับแพทริกซาน่า ล่าสุดนี้เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับ ออกอาวุธรวดเร็วสวยงามมาเลยครับหมัดขวาโอ้โหโชว์เลยครับ
โอ้ แต่จิ้มสวยครับกล้าศึกครับ ส่วนแพทริกครับก็พยายามโจมตีที่บริเวณต้นขาครับเตะพับนอกครับ แลกกันคนละแข้งครับ
โอ้โหต่อยสวนสวยเลยครับกล้าศึกครับ วันนี้ไม่กลัวหมัดของแพทริกซาน่า ใช้ลูกถีบครับ
โอ้โหไม่ควงเท้าด้วยครับแม่แพทริกซาน่าครับ
มั่นใจมากครับแพทริกซาน่าวันนี้ แต่ว่าสายตาดีครับกล้าศึกครับเห็นหมดเลยครับอาวุธของแพทริกซาน่าจะมายังไง คอยบังคอยเก็บไว้ก่อนที่จะโต้ครับหมัดขวาสวยครับ
แม่แกพยายามจะทำท่าตวัดเตะเหมือนสองชั้นครับแพทริกซาน่าครับแต่กล้าศึกก็รู้ทันนะครับ ขยับหลอกครับแพทริก เตะซ้ายก็ยังติดบังอยู่ครับ
โอ้โหหมัดขวาครับเหวี่ยงแต่ว่าไม่โดน เจอขวาคืนครับ
จังหวะขายาวๆนี่ทำได้สวยครับกล้าศึก
ดูแล้วยังค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับคู่นี้ ฝ่ายหนึ่งจอมพลังอีกฝ่ายหนึ่งจอมฝีมือครับ
แม่เทคนิคแกนี่ขนมาเพียบเลยครับแพทริกซาน่าครับมีจังหวะขยับหลอกครับ ทำท่าจะเตะแล้วหลอกต่อยครับ ดูครับมีโยกหลอก แต่ขวายาวๆของกล้าศึกนี้ก็ยังแม่นอยู่ครับ
โอ้โหใช้ลูกถีบกันหมัดนะครับ โอ้โหแข้งซ้ายครับแต่ว่าเจอกล้าศึก โตไปครับ เริ่มจะออกกันแบบหนักๆแม่จะเล่นเข่าลอย หลุดครับโอ้โหเจอแข้งขวาเต็มๆ
แม่ทำได้ดีครับชุดนี้ครับหมัดแล้วก็ตามด้วยศอกครับของกล้าศึก
เริ่มจะแม่นขึ้นเรื่อยๆเลยครับ แพทริกเองก็ต้องดูดีๆนะครับในการออกอาวุธครับ หลุดหลวมเมื่อไหร่นี่โดนลงโทษทันที เจอศอกของกล้าศึกอีก จะปักศอกโอ้โหห่างเป็นวาครับหมดยกแรก
ใกล้เคียงครับยกที่หนึ่ง นี่คือชมหน้าของกล้าศึกเวน่ามวยไทยครับดาวรุ่งจากขอนแก่นและก็นี่คือแพทริกซาน่าจากฮังการีครับ ดูจังหวะทีบยันของแพทริกครับ จิ้มลำตัวครับแล้วก็สับขา
พยายามจะสะบัดศอกใส่นะครับ ลูกนี้กระโดดเข่าลอยสวยครับแต่ว่าไปติดการ์ด ถือว่าความตั้งใจดีครับลูกนี้เตะหลุดครับเจอแข้งขวาเต็มๆ
โอ้ยกระชากมาตีลูกนี้นี่ เห็นจัดจะเลยครับแพทริกซาน่า
ชมกันต่อยกสองครับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้รูปแบบของบันระทึกใจ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับแพทริกซาน่าครับไปรับแข้งซ้ายก่อน
ดีได้เร็วครับแข้งซ้ายของกล้าศึกครับ โอ้ยเด้งตีครับแพทริกซาน่า
เอาร่างกายเข้าชนเลยครับแพทริกซาน่าครับ มั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเอง ถีบสวยครับลูกนี้ทำลายจังหวะ
โอ้หมัดหนึ่งสองสวยครับกล้าศึก
โอ้โหแข้งซ้าย ดูแล้วออกอาวุธกันทันใจครับคู่นี้ ไม่ต้องมองกันนานครับ
โอ้โห กล้าศึกเตะบอลส่วนแพทริกกวาดล่างครับกลจำเบ้าไปเลยครับแพทกล้าศึก
ปัดขวายังไม่ถึงครับ บล็อกก่อนครับแล้วรอโต้ครับ แต่ว่าหมัดไม่แม่นครับ
อุ้ยตัดลำตัวสวยครับกล้าศึก
แต่ว่ายังทนได้ครับแพทริกซาน่า โอ้โหเจอขวาเลยครับเต็มๆ
ดูดีขึ้นครับกล้าศึก อาวุธเริ่มแม่นขึ้นครับ จิ้มซ้ายครับเตะหลุดอีกแล้วครับแพทริก
แต่ว่ายังมีจังหวะสองครับ
แหมแกมีท่าง้างรอไว้ด้วยครับแพทริก
โอ้ยโหทีมหน้าสะบัดเลยครับ
โอ้ย
แต่เอาคืนเลยครับแบบนี้
อ่ะได้คืนแล้วครับหนึ่งหมัดครับกล้าศึก
แต่จังหวะดูขาดขาดเกินๆครับชุดนี้แพทริกซาน่าครับ เจอรูปร่างรูปเอวทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
จังหวะแกยึกยักยึกยักหลายจังหวะไปหน่อยครับแพทริกซาน่า ก็โดนกล้าศึกแอบหลอยไปกินก่อนแล้วครับ
โอ้โหยกกาดสูงๆเดินหน้าเข้าหาเลยครับเดินเบียดเข้าไปครับปักศอก ตีเข่า รับเยอะไม่ดีครับ ตีอีกแล้วครับ แม่อาวุธจะมาเรื่อยๆครับแพทริกซาน่า
โอ้ตบซ้ายสวยครับกล้าศึก โอ้ทำได้ดีครับจังหวะนี้
จังหวะรุกกลับของกล้าศึกครับ สร้างปัญหากับแพทริกซาน่าพอสมควรเลยครับ
พยายามจะกวาดลานครับแพทริกซาน่าครับ
ผ่านยกสอง
แหมก็แหมก็ยังดูใกล้เคียงครับสูสีครับ ชมภาพช้าครับนี่จังหวะหมัด หนึ่งสอง ของกล้าศึกครับต่อยทะลุการ์ดเข้าไปเลยครับโอ้โหและนี่ครับจังหวะถีบหน้าบาทาลูบักของแพทริกซาน่าจากฮังการีครับ
โอ้โหปักศอกเข้าท้ายทอยครับลูกนี้ ฟันศอกยังติดการครับ
นี่ครับ
หลอกครับโอ้โห ยกสามครับ กล้าศึกเวน่ามวยไทยกับแพทริกซาน่า
เอาครับ เป็นแพทริกที่เดินเข้าใส่แล้วครับ
ก็เต็มใจที่จะเดินเต็มใจที่จะโดนอยู่เลยครับแพทริกซาน่าครับ
กล้าศึกก็ต้องตั้งรับดีๆครับโอ้จะไปกอดล่างแบบนั้นนี่ แม่มัน มันไม่ใช่มวยไทยห้ายกที่จะคอยเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ครับ
รูปแบบสามยกกับห้ายกนี่ก็ถือว่าต่างกันพอสมควรเลยครับ โอ้โหปักศอกไป ยกกาดสูงๆก็จะปักศอกไม่ได้ครับคว้าคอมาตี โอ้ความตั้งใจมีสูงจริงๆครับแพทริกซาน่า เดินหน้าเข้าไปครับปักศอกอีกแล้ว โอ้หายใจแรงเลยครับกล้าศึกครับ
โอ้บี้แหลกเลยครับแพทริก โดนไม่โดนไม่รู้ครับ อาศัยความแข็งแกร่งเข้าบทครับ
โอ้โหถีบหน้าครับแพทริกซาน่า
ทำได้ดีครับจังหวะถีบแบบนี้ทำได้หลายครั้งแล้วครับ
เดินบุกตะลุยเข้าใส่อย่างเดียวเลยครับ นักชกจากฮังการี ขวาไม่ถึง โอ้จิ้มขวาสวยครับ
ต่อยเข้าไปก็เด้งกลับมาครับกล้าศึก โอ้แพทริกซาน่านี่ แข็งแรงจริงอ้าว มีอาการครับ
อ้าวยังไงครับ โอ้ฟ้าจะผ่ากลางวันหรือเปล่าครับร่วงลงไปนะครับเจอศอกครับโอ้โห ดูครับปีนเวทีประกาศชัยชนะครับแต่ว่ากล้าศึกยังงงๆครับ โอ
โดนอะไรเข้าไปครับกล้าศึก
้ยแข้งขามันอ่อนไปหมดแล้ว
อ่ะยังสู้ครับอ่ะแพทริกซาน่าว่าไง
โอ้ดูแล้วจะรอดยากครับ
ตี งัดศอก
โอ้โหกอดคอเป็นไอ้เกลอเลยครับ
โอ้ยยังยืนไม่นิ่งเลยครับกล้าศึก
โอ้ต้องรัดดีๆรัดแน่นๆเลยครับกล้าศึก โอ้หน้าตายังงงๆครับแพทริกซาน่าตามเข้าไปปักศอกขวา แม่ลูกซ้ำเข้าไปนี่ยังถือว่าโดนไม่ถนัดถนีเท่าไหร่ครับ
โอ้
อ้าวโอ้โหไปเลยครับดูนี่ครับคว่ำหน้า
เต็มวงครับ
เรียบร้อยครับ โอ้โหเดี๋ยวต้องมาดูภาพช้าอีกครั้งครับ ช็อตเด็ดของแพทริกซาน่าครับ อือก็น่าจะมีผลมาตั้งแต่นับแรกแล้วล่ะครับกล้าศึก
โอ้โห ดูภาพช้าครับ จังหวะแรกครับปักศอกเข้าไปที่บริเวณท้ายทอยครับ แล้วก็ศอกเข้าไปอีกทีครับเนี่ยครับสามศอกครับ
ลุกขึ้นมานี่ยังตุปัดตุเป๋อยู่นะครับต้องเหนี่ยวเชือกไว้ โอ้โหแกปรีเข้ามานี่ยังกับพยักกระหายเลือดเลยครับ ตีอัดเข้าไป โอ้โห เวียงหมัดกลับหลังครับโดนเข้าบริเวณซอกคอ
Spinning back fist ครับดูครับโอ้ยเต็มเต็มวงครับ ก็หมัดกลับหลัง นี่ครับ
Ladies and gentlemen, we have a winner here by way of T K O in round number three.
แล้วก็เป็นอีกครั้ง ครับ ที่ เกิดการ Knockout เกิดขึ้นครับผู้ชนะก็ได้แก่แพทริกซาน่าครับ technical knockout ในยกที่สามครับนักมวยจากฮังการีครับเก็บชัยไปอย่างสวยสดงดงาม